สวัสดีครับ วันนี้ ครัวภรรยาภูมิใจนำเสนอนะครับ เป็นงานบายศรีบัลลังก์นะครับ ชุด โฟมเปล่าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ห่อเสร็จก็แบบนี้นะครับ งานนี้ส่งที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ สิ่งใหม่นะครับ สิ่งใหม่ที่ครัวภรรยาจะได้นำเสนอในวันนี้ก็คือการทำ ช่อแซมบายศรีชุดนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ที่เรามองเห็นนะครับ ที่เรามองเห็นนะครับ ก็เป็นการ พับ เหมือนเหมือนกับ งานที่ผ่านมานะครับ พับเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ลวดนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำขึ้นมาสำหรับ เป็นตัวยึดนะครับ ให้แข็งแรง แล้วก็อยู่ทรงนะครับ อันนี้เป็นการพับเพื่อห่อนะครับ พับเพื่อห่อห่อ ห่อช่อตรงนี้นะครับ การหมุนนิ้วก็เหมือนกันกับที่ผ่านๆมานะครับ เหมือนงานที่ผ่านมา แต่ว่าจะแปลกๆหน่อยก็คือตรงที่ เราจะมีการ ห่อหลายชั้น แล้วก็เป็นการนำช่อหลายๆช่อมา ประกอบในลักษณะ เฉียงๆหน่อยนะครับ ก็ยังไงก็ ชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เผื่อว่า คุณผู้ชมจะนำไป ประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆได้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ว่าเราจะ นำไป ใช้กับงานอะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับ การประกอบก็ประกอบลักษณะนี้นะครับ คือ ประกอบไขว้นะครับ เราต้องห่อด้วยนะครับ ห่อด้วย เพราะว่าเวลาเราประกอบแบบ ไขว้แบบนี้มันจะทำให้ ฐานข้างล่างแหลมลงมานะครับ ก็ต้องห่อรักษาทรงไว้นะครับ เป็นการรักษาทรงนะครับ ว่า เราไม่ต้องการให้ข้างล่างแหลมนะครับ ตรงนี้ก็ มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีพื้นที่ในการเย็บนะครับ เย็บยึด งาน ชิ้นอื่นได้นะครับ นี่นะครับ นิ้วอื่นๆเราก็ เย็บเข้าไปนะครับ ก็ติดไปเรื่อยๆนะครับ ประกอบไปแบบนี้แหละนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งช่อนะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูงานสำเร็จแล้วนะครับ งานสำเร็จจะมีมีลักษณะเป็นเช่นไรนั้นมาชมกันได้ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็คือ นิ้วที่เราทำช่อบายศรีนะครับ ก็จะอยู่ที่ตามต้องการนะครับ ความสูงของ ชั้นนะครับ ในแต่ละชั้นนะครับ ว่าเราจะเอาสูงขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เราจะทำในลักษณะที่ สูงขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ประกอบเสร็จหนึ่งหนึ่งข้างแล้วนะครับ นั่นก็คือสีเงินประกอบเสร็จ จะออกมาแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับวางสิ่งของได้นะครับ ข้างบน มีพื้นที่วางสิ่งของ นี่นะครับ เวลาเรานำมาใช้งานก็จะได้รูปแบบนี้นะครับ ที่เราพับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมส่งนะครับ อันนี้คือส่งไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้ว ส่งไปที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ